เปิด item ของสาววัย 30 บวกที่ใช้แล้วต้องร้องว้าว ผิวดูฉ่ำวาว ล็อกผิวเด้ง ริ้วรอยฝ้ากระดูตื้นขึ้น ดูจบแล้วต้องรีบกดซื้อเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับของสาววัย 30 บวกนะคะ ซึ่งแน่นอนเริ่มจะมีปัญหาผิวหน้ากันแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหางตาเอยร่องน้ำหมากเอยเพราะอะไรคะ เพราะคอลลาเจนเริ่มใกล้จะหมดกันแล้วค่ะ ความแห้งกร้านก็เริ่มสะสมนะคะทำให้ผิวไวต่อแสงง่ายขึ้น แล้วหน้าเนี่ยก็หมองคล้ำ เม็ดสีเมลานินก็ทำงานไวขึ้นทำให้ฝ้ากระกระแดดโอ้โห จัดเต็มเลยค่ะ แต่ถ้าหากสาวๆนะคะ ได้พบกับนี่เลย Hya Rejuvenating Collagen Serum จากแบรนด์ JK ขวดนี้สารสกัดนำเข้าของเขาจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ทั้งวิตามิน B3 ไนอาซินาไมด์ Hydrolyzed Collagen Peptide วิตามินซีจากเกาหลี และ hyaluronic acid ที่เป็นสารสำคัญที่จะช่วยกู้คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ โดยเฉพาะผิวขาดน้ำของสาววัย 30 บวกนี่แหละค่ะ เมื่อใช้เป็นประจำจะช่วยทำให้ริ้วรอยล่องลึกค่อยๆ จางลง ตัวเซรั่มจะช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานิน เพราะฉะนั้นฝ้ากระจะค่อยๆเลือนไป แล้วใครที่เป็นสิวนะคะ ใช้เป็นประจำจะสังเกตได้เลยว่าไม่ทิ้งรอยสิวเลยค่ะ แต่ที่ชอบมากๆก็คือหน้านุ่มมาก เหมือนดาราที่เขาตอบคำถามนักข่าวอะค่ะ ไปทำอะไรมา อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แค่นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ แต่ที่จริงแล้วใช้ตัวนี้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ไอเทมเด็ดของสาววัย 30 ที่อยากให้สาวๆ ต้องลอง ผิวหมองเพราะรอยสิว ฝ้ากระแห้งกร้านขาดน้ำต้องเติมด้วยขวดนี้เลยค่ะ Hya Rejuvenating Collagen Serum ค่ะ